ให้ข้าวหอมพูดแค่คนเดียว
เฮ้ยไม่เอา
อันนี้ข้าวหอมนะครับ อันนี้น้ำมนต์น้ำมนต์จะดำหน่อยนะครับ เพราะว่าชอบกินช็อกโกแลต ส่วนข้าวหอมไม่ชอบกินช็อกโกแลตกินสตรอเบอรี่ก็ได้ขาวสวยขนาดนี้นะครับ
โอ้ยอย่าว่าหนู
เอ้า ไหนข้าวหอมจะช่วยทำไม่ช่วยทำเหรอ
มาเอาอะไร
นี่น้ำมนต์ได้ข่าวว่าร้องเพลงอ้าอึมอุ๋ยได้ใช่ไหม ร้องให้ฟังหน่อย อ้าอึมอุ๋ยร้องด่วนจี เอาเร็ว
เอาแม่
โอ้โห
ถ้าร้องให้ลุงฟังเดี๋ยวลุงจะ เลิกด่าว่าดำแล้ว
โอเค
โอเค
อ่ะเริ่ม
นับ1 ถึง 3
โอ้ย
แข็งมากเลยนะน้ำมนต์
เออแข็งแล้วอะ
1 2 3ร้องได้
ร้องอ่ะร้อง
ดิ
หนึ่งสองสามไปฉันเป็นเด็กกระโปโล ยังไม่โตแต่หัวใจคืนเพลง
เอาเร็วๆมา
รู้ไหมฉันชอบเสียงเพลง ความฝันหนูอยากเป็นแดนเซอร์ เต้นอยู่คนเดียวทุกวัน หนูเป็นนักเต้นกับโปโล แต่พอฉันยังไม่โต ฉันยังไม่อยากอืมอือ ก็ฝันไว้สักวัน วันนั้นหนูโตเต็มที่ จะใช้หน้าเวที ให้ผู้ชมหัวใจละลายโยกให้มันสะใจ
อุ้ยตายตาย
อุ้ยตายตายอ่ะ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 เอาทำไมถึงอ่ะอืมอือ อ่ะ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 อืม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 อ่ะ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 อืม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 โยกให้มันสะใจ ตื่นจากความฝัน ฉันยังเป็นเด็กกระโปโล เอาไว้พบกันตอนโต แล้วค่อยมา อะอืมอืย อะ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 อืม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 อะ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 อืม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 โยกให้มันสะใจ จบแล้ว
เอา
จบไวไหม
ตกลงมันแปลว่าอะไร
มันแปลว่ายังไม่โต
ยังไม่โต
อ๋อ เวรกรรม
เวน
ทำยังไม่เสร็จเลยเพลงจบละ
ก็ตัดเพลง
เอาง่ายๆไม่ใช่อะไรนะ
ตัด
ขูดไม่ออก
ไม่เอาง่ายๆคือเพลงยังไม่จบแต่ก็ตัดให้มันจบไว
ไม่มันต้องร้องซ้ำหลายท่อน
ทำไมเราไม่ร้องให้มันจบล่ะ
จริงๆมันร้อนซ้ำสองท่อน
เออทำไมไม่ร้องทำให้มันจบ
ก็กลัวยังไม่กลัวคิดว่าจะเสร็จแล้วก็เลยไม่ร้องซ้ำ
ยังจะเสร็จแล้ว
ใช่ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วคือแบบว่า ยังขูดไม่ออกหมดเลยอะ
แข็งเกิน
โคตรพ่อคนแม่ไอติม แข็งอะไรสักขนาดนี้เอ้าซับ
ใช่มันแข็งอะไรขนาดนี้
เอ้า
เอาละครับ
สาบานได้ว่าอะอึมอืย
ใช่อ่ะ
ตัวขนาดนี้ใหญ่แล้วนะเนี่ย
ยังไม่ใหญ่
น้ำหนักเท่าไหร่แล้วครับ
ไม่บอก
น้ำหนัก32
ไม่เชื่อ60
ไม่น้ำหนักหนู 3
ดูแขนนี่แขนใหญ่ขนาดนี้
โอ้โห
หน้ากระบาลขนาดนี้
ได้
เออดูเก่าหา
แต่อันเนี้ยไม่อ้วน
ใช่อันนี้เขาผอมกว่าหนูเยอะเลย
ใช่
32น้ำหนัก32 สูง150กว่า
อันนี้ที่บ้านจนมากนะครับไม่มีตังค์กินข้าวก็เลยผอมเอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
อยู่โรงเรียนเดียวกันไหมเนี่ย
ไม่เขา
เมื่อก่อนอยู่โรงเรียนเดียวกันกับหนู
ไหนขอตรงสร้อยอ้าอืมอีกรอบหนึ่งสิ
ท่อนฮุก
ท่อนฮุก
อะไร
อ่ะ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  อืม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 อ่ะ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 
สาม
อืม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  โยกให้มันสะใจ
ยืด
แล้ว
เร็ว